แต่ว่าไม่ต้องน้อยใจนะจ๊ะน้องนัทเพราะว่าอันนั้นเพื่อนแต่อันเนี้ย
อะไร อะไร อะไรใครน้อยใจไม่ได้พูด
อ้าวจริงเหรอเห็นแหละแววตามันดูออกสวัสดีครับนัทมานี่เร็ว
มาแล้ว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 
อุ้ยหืมมานั่งฝั่งนี้
ผมจะนั่งตรงเนี้ยอยากนั่งตรงนี้ตรงนี้
นัทมานั่งนี่
ไม่เอา
อ่ะงั้นนั่งตักนั่งตักไปเลยแล้วกันโอเคไหมอ่ะนั่งตักอ่ะ
เอ่อ อ่าล้อเล่นกันได้
มานี่สวัสดีครับแม็กครับผม
ครับสวัสดีครับผมนัทครับก็พวกเราแม็กนัทนะครับวันนี้เราก็ยังไม่รู้เลยว่าพี่อ๊อฟจะให้เรามาทำอะไรอ่ะใช่ไหมใช่ไหม
ใช่พี่อ๊อฟวันนี้ทำอะไรดีครับ
วันนี้นะฮะ ในเมื่อนะคะทั้งคู่กำลังมีซีรีส์ต้องเป็น partner ในชีวิตจริงกันแล้ว อย่างแบบแนบแน่นนะฮะ ก็เลยมีภารกิจให้ล้วงความลับของแต่ละคน
ล้วงความลับ
ใช่
ล้วงความลับ <laughs> เฮ้ยทะลึ่งตลอดเลย
ล้วงเข้าไป
จะมีคำถามนะฮะ อยู่ในนี้เลยขวดโหลนี้ อ่ะ เอาไป ในนั้นนะฮะ จะมีคำถามที่เอาไว้ให้แต่ละคนถามกันนะฮะ ซึ่งกฎบังคับคือถ้าถามเราก็ต้องตอบนะ
อ่าคือไม่ตอบไม่ได้นะครับต้องตอบเท่านั้น
ไม่ได้ เพราะว่าพวกคุณต้องรู้จักกันมากขึ้นผ่านขวดโหลใบนี้
ฟังดูน่ากลัว <laughs> ได้ครับ
<laughs> ใครได้คำถามไหนตอบหรือว่า
ถามเขาคนละห้าคำถาม สมมติว่าคุณเปิดมาปุ๊บ ถามเขาว่าคุณอายุเท่าไหร่ คนตรงข้ามก็ต้องตอบอย่างนี้
อ่าโอเคงั้นแม็กเริ่มก่อนนะครับมาไหนดี
ไหนคำคำถามคืออะไรครับพี่แม็ก
ไปทำดูนิสัยจริงๆที่คนอื่นไม่รู้คือตัวเองรู้คนเดียวอะเป็นความลับสุดๆอะไรเงี้ย
นอนดึกใช่ป่ะพี่นอนดึกนอนดึกได้ปะ
นอนดึกพี่ก็รู้อยู่แล้วไงพี่ก็รู้อยู่แล้วไงเอาอย่างอื่น
อย่างอื่นเหรอ
แบบความลับความลับหน่อยอะรู้
ความลับเหรอ
ฉี่รดที่นอนไง
จริงไม่ได้ทำแล้วถ้าเป็นเวลาผมกินขนมใช่ปะ
อ่ะ
เวลากินขนมเสร็จขนมที่มันใส่ผงชูรสอะแล้วเวลากินเสร็จมันก็จะมีผงติดที่นิ้วใช่ไหมพี่ <laughs> ตลกอะไร
ขนมที่มีผงชูรสอะ
แล้วเราก็จะไม่ค่อยไปล้างมือ
อ่ะ
<laughs> เราจะอม
อันนี้ก็รู้อยู่แล้วป่ะก็เห็นทำอยู่ตลอดอะ
ยังจะรู้อีกแล้วเหรอ
นี่ก็ทำนี่ก็ทำ
พี่ก็ทำเหรออ่ะ
เอาอย่างอื่นอีกที่ไม่รู้อ่ะ
อ่ะเอาเป็นนิสัยที่แบบเคยทำแบบตอนเด็กๆกว่านี้แต่ว่าตอนนี้ไม่ทำแล้วแบบว่าตอนที่ไปเรียนหนังสือเนี่ยมันก็จะใส่รองเท้าอะไรเงี้ยเรียนวิชาที่แบบเราต้องถอดรองเท้าอะไรเงี้ยผมจะชอบแบบเอาของมาเช็คเอาเท้ามาดมมาเช็คว่าแบบมันเหม็นหรือเปล่าอะไรเงี้ยสมัยช่วงเรียนตอนนี้เลิกขาดแล้ว
ชัวร์เปล่า
<laughs> ชัวร์ชัวร์เลิกดมแล้วเลิกดมแล้วตาผมบ้างนะอ่ะมาวีรกรรมที่เด็ดที่สุดในโรงเรียนที่เคยทำ
โอ้ โห
<laughs> ไหนไหนไหนคุณสลันคุณมีวีรกรรมอะไร
เอาเลยเอาเลย โหตายละ
บ้างครับผม
คิดได้แต่เรื่องดีที่ไม่ค่อยดีแต่ว่าก็ไม่ได้ไม่ดีขนาดนั้น
วีรกรรมเด็กดื้อ
อยู่อยู่ม หกแล้วใกล้จะปิดเทอมจบม หกเทอมสองแล้วก็คือก็คือจะขึ้นมหาลัยแล้วแล้วช่วงนั้นก็คือ
อืม ครับ
เอนทรานซ์เข้ามหาลัยได้แล้วรู้สึกว่าชิลแล้วตอนนั้นเด็กด้วยกำลังคึกคะนองเลยก็เลยแบบเฮ้ยวิชานี้ไม่อยากเรียนว่ะ
ชิล วัยรุ่นวัยคะนอง
แบบวิชานี้ไม่อยากเรียนก็เลยแบบว่า
อืม
ไปนั่งแอบในแอบขึ้นไปบนดาดฟ้าแล้วก็รอกริ่งดังหมดเวลาเรียนก็ค่อยวิ่งลงมาแล้วเพื่อนอ่ะดันไปถ่ายรูปโพสเฟซบุ๊กและอีกวันหนึ่งก็เลยโดนอาจารย์ใหญ่เรียกไปตีหน้าเสาธง
ถ่ายรูปพี่ที่ดาดฟ้าเหรอ
เออ
อ๋อถ่ายรูปด้วยกันอย่างนี้
ไม่ถ่ายรูปคนเดียวด้วยแอบถ่ายอ่ะแบบประมาณว่าแอบถ่าย
อ๋อแต่ อ่า
อาจารย์เขามีแบบ Facebook ในเป็นเพื่อนกันอ่ะเขาก็เลยเห็นก็เลยอีกวันหนึ่งโดนเรียกหน้าเสาธงตี แต่ก็ผิดระเบียบนะครับไม่ควรเอาตัวอย่างเอาเป็นเยี่ยงอย่างถ้าเอาเป็นเยี่ยงอย่างนะ
นะครับได้ครับผมผมเด็กดีอยู่แล้วครับผม
โอเคคำถามต่อไป
อืม
ประสบการณ์รักครั้งแรก
ประสบการณ์รักครั้งแรก
ต้อง
อืม
ประสบการณ์รักครั้งแรก
มันจะเป็น feel แบบแอบชอบเพื่อนสนิทนะพี่เพราะว่าถ้าเกิดเป็นแบบความรักจริงๆที่แบบเราเจอจริงๆอย่างเงี้ยผมยังแบบยังไม่ได้เจอขนาดนั้น
อ๋อแอบรักเพื่อน
แบบว่าเราแบบไปกินข้าวด้วยกันหรือว่าแบบใช้เวลาร่วมกันอะไรเงี้ยครับแล้วแบบเออเราก็จะมีความรู้สึกแบบว่าแบบมันผูกพันกับเพื่อนคนนี้
อ๋อ
เป็นพิเศษกว่าเพื่อนคนอื่นอะไรประมาณนี้แต่ว่ามันยังไม่ได้แบบเรียกว่าแบบความรักหรืออะไรอย่างงี้แค่แบบรู้สึกดีกับเพื่อนอะไรเงี้ยครับใช่เพื่อนเพื่อนรักประมาณนี้ดีกว่า
อ๋อ
ใช่
แล้วอยากมีไหมครับ
ใช่
แล้วอยากมีไหมครับ
เปลี่ยนคำถามครับเปลี่ยนคำถามไปคำถามต่อไปเลยฮะคำถามต่อไปเลยครับตาผมคำถามต่อไปตาผมลืม
เอาไม่อยากมีเหรอจ๊ะไม่อยากมีเหรอจ๊ะ
<laughs> อย่าแกล้งผมแล้วแล้วถ้าผมอยากมีจริงอะทำไงฮะ
เอา
ทำไง
เดี๋ยว
อ่ะคำถามต่อไปไหม
อ่ะเดี๋ยวเราถ่ายเสร็จก่อนก็ได้
อ่ะโอเคคำถามต่อไปเลยครับ สไตล์การแต่งตัวของแต่ละคนเป็นยังไงบ้างแต่ละคนอย่างนี้ต้องตอบสองคนเหรอ
ถูกต้อง
ใช่ป่ะครับพี่ออฟ ใช่
<laughs>
อ่าตอบสองคน
เฮ้ยคำถามนี้โอเค
ใครจะตอบก่อนใครจะตอบก่อน
อ่ะเดี๋ยวตอบก่อนแล้วกัน
เฮ้ยให้ผมตอบก่อนดิ
หมายฉุบ
เปล่ายิงชุบ ยิงชุบ ผมตอบก่อนแล้วกันนะสไตล์การแต่งตัวของผมนะครับก็ปกติผมจะเป็นคนที่ชอบแต่งตัวแบบเรียบๆไม่ค่อยแบบมีอะไรมากอาจจะเป็นแบบสีดำพื้นๆหรือว่าเป็นสีขาวถ้าทุกคนมาดูตู้เสื้อผ้าผมนะจะเห็นแล้วแบบส่วนใหญ่มันจะเป็นผมจะซื้อแต่เสื้อผ้าที่มันจะมีสีขาวกับสีดำจะไม่ค่อยซื้อซื้อสีที่มันเป็นฉูดฉาดใช่แต่ว่าเดี๋ยวนี้ผมก็มีเริ่มซื้อแบบสีฉูดฉาดบ้างนะครับตามแบบตามความชอบที่มันเปลี่ยนไปโดยส่วนใหญ่เราก็ยังอิงกับมินิมอลเหมือนเดิมฮะเป็นโทนเรียบๆสีขาวสีดำแล้วคุณล่ะครับผมเป็นยังไงฮะ
เอ่อจริงๆอ่ะผมอ่ะคล้ายๆคล้ายๆกับนัทเพราะว่าอย่างเวลาไปเลือกอะไรอย่างเงี้ยเสื้อผ้าหรือว่าไปดูเสื้อผ้าอย่างเงี้ยก็จะแบบว่าเฮ้ยชอบสไตล์คล้ายๆกัน
ใช่
ใช่ไหม
สไตล์แบบว่า
ชอบแย่งชอบแย่งซื้อครับ
เอ้าผมจะแย่งคนซื้อได้ไงคุณกับผมคนละไซส์
ไม่ก็คือ
อะไรอะไร
ก็ไม่ชอบซ้ำไม่ใช่เหรอ
ก็ไม่ซ้ำอ๋อใช่ไม่ซ้ำได้ก็ซ้ำได้ก็ใส่ใส่ด้วยกันได้
อ๋อแต่ซ้ำได้บ้างนะ คือจริงๆอ่ะเป็นคนชอบใส่ข้อมือแต่แค่อย่างเดียวอย่างเช่นแบบกำไลอย่างหนึ่งหรือนาฬิกาเพราะไม่ชอบใส่อะไรเยอะเหมือนกันมินิมอลเหมือนกันแต่เวลาใส่เสื้อฉูดฉาดแบบสีแดงแจ๊ดๆเลยหรือว่าสีแบบอย่างนี้ก็ต้อง ก็เป็นสไตล์การแต่งตัวในการถ่ายรูปงานหรือว่าถ่ายรูปแบบไปแบบเฮ้ยเปลี่ยนแต่งตัวบ้างให้คนดูไม่เบื่ออะไรอย่างเงี้ย
อ่า ใช่ครับผม
เสื้อคู่ปะล่ะ เอางี้สรุปเลยแบบ minimal unique ไม่ซ้ำใครครับผม
อืม
คำถามต่อไป เครื่องประดับที่ขาดไม่ได้
เครื่องประดับที่ขาดไม่ได้
ถูกต้องถูกต้อง
ง่ายๆอยู่แล้วว่าคำถามนี้
อะไรฮะ
นี่ครับ ผมก็ใส่มานาฬิกา
อ่า
นี่
อืม
นี่เพราะเดี๋ยวนี้นาฬิกาเป็นอ c เซสซอรี่ที่แบบขาดไม่ได้แล้วป่ะ เพราะว่าเวลาผมจะออกไปทำงานหรือว่าออกไปไหนอ่ะผมก็จะใส่นาฬิกาตลอดเลย เพราะว่าผมอ่ะเป็นคนชอบดูเวลา และที่สำคัญเลยคือนาฬิกามันไม่ได้แค่บอกเวลาเราอย่างเดียว
อะไรครับ
แต่นาฬิกามันสามารถแบบบ่งบอกตัวตนหรือว่าบ่งบอกสไตล์หรือว่าส่งเสริมแบบว่าความ cool อะไรเงี้ยให้ตัวเราได้ด้วยครับ
โอ้โหเดี๋ยวนี้พูดดีเดี๋ยวนี้พูดดี
อ่า อะไรคุณก็ใส่มานี่ นี่
นี่นี่
นสลัน
เฮ้ยแอบมองเหรอ
โอ้แอบมองมาตั้งนานแล้วเพราะอะไรเพราะนาฬิกาเขาสวยไง
อ๋อไม่หรอกแอบมองผมตลอดแหละแอบมองผมตลอดแหละ
นี่ คิดไปเองคิดไปเอง
<laughs> นี่ฮะโอ้โหเรียบหรูมากบอกเลยว่าเราชอบแบบสไตล์คล้ายๆกันอยู่แล้วแบบว่ามินิมอลมินิมอลนะฮะ
ใช่ครับ มินิมอล
แล้วก็เข้ากับการแต่งตัวกับทุกสไตล์ด้วย
อืม
เรียบหรูนี่นี่ครับแต่จริงๆแล้วเขาชอบใส่ตาม
อะไรคุณเอามาจากไหนผมซื้อก่อนคุณ
จริง อ่าให้ยกยกให้ยกให้อ่ะอย่างวันนี้นะครับเราก็ใส่ตัวนี้นี่
นี่ครับผม
ใส่กันมาเหมือนกันเลยนี่ครับ Issey Miyake นะครับผม
อืม
Please Exclusive Edition
ใช่แล้วฮะ
นี่ อ่าสวยมากครับเรียบหรูเข้ากับทุกสไตล์
อ่ามาต่อคำถามต่อไปครับ
คำถามต่อไปนะครับ ขอใครนะอ่ะนะ
ตามผมสิครับเมื่อกี้คุณถามผมอะไรไงคุณชอบทำอะไรเวลาเขิน้
โอ อะไรมาเกิด
อ่ะอ๋อดูนาฬิกาอันนี้คือเขินเขินเขินอะไรเขินผมเหรอ
เอ้า
เขินผมเหรอ
ไม่เขินนะจะให้เขินใครครับ
ไหนมาคำถามที่เจ็ดแล้ว
ถ้าหมดโควิดอยากจะไปเที่ยวไหนกับใคร
อยู่แล้วครับผมก็ต้องอยากไปเที่ยวกับดูมันดิครับผมไปเที่ยวกับพี่ๆดูมันดิทุกคนซึ่งก็อยู่แล้วว่าแบบพี่แม็กเขาก็อยู่ดูมันดิ
อ่า โอเค
อ่าก็
นึกว่าจะแบบว่าเออสองคนสามคนอะไรอย่างงี้อ๋อไปกันทุกคนเลย
อะไรเอาอยากไปสองคนเหรอ
ไปไปกันเยอะๆก็ได้ที่ไหนที่ไหน
ที่ไหนก็อยากไปทะเลอ่ะแล้วก็อยากไปนี่ด้วยพี่อยากไปภูเก็ตเพราะครั้งที่แล้วพี่ออฟเขาพูดว่าเราจะมีรวมตัวกันที่ภูเก็ตแต่ว่ายังไม่ได้ไปเลยตอนนี้
อ่า แต่ถ้ายังไปไม่ได้ไปกันสองคนเปล่าล่ะ
ได้นะพี่ขับรถไปแล้วเดี๋ยวผมไปเป็นเพื่อน
ถามต่อไปดีกว่าตาใครตานัด
เอา เพื่อนคนไหนในดูมันดิที่สนิทที่สุดเพราะว่าอะไรนี
โอ้
่
โหตอบยากเลยไม่มีใครสนิทเลยเราเล่นเราเล่นไอซีแล้วกันครับ
นะ
เพราะว่าช่วงนี้ก็คือเจอกับซีบ่อยสุดแล้วก็
อืม ป๊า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 
เวลาคุยกับซีบ่อยด้วยเวลามีอะไรก็ปรึกษาไอซีมันแต่ว่าไม่ต้องน้อยใจนะจ๊ะน้องนัทเพราะว่าอันนั้นเพื่อนแต่อันเนี้ย
อืม อะไร อะไร อะไรใครน้อยใจไม่ได้พูด
อ้าวจริงเหรอเห็นแหละแววตามันดูออก
อืม
ตามมาตามต่อไปต่อไปคำถามว่ามีอะไรที่อยากจะบอกกับอีกฝ่ายโดยที่ ไม่เคยบอกมาก่อน
สิ่งที่อยากจะบอกพี่แม็กเลยมีอย่างเดียวก็คือ Active Social บ่อยๆนะพี่เล่นบ่อยๆนะเพราะว่าแฟนๆเขาคิดถึงไงอยากให้แบบพี่เข้ามามีอะไรก็แบบโพสต์โพสต์หาเขาหน่อยนะคิดถึงพี่แม็กอะไรเงี้ยครับอยากให้พี่แม็กออกมาวิ่งเล่นบ้างอะไรอย่างงี้
โอ้โหทำไมอ่ะ อ๋อ ทำไมนั้นไม่ยอมมาตามล่ะ
ใช่ ตามบ่อยมาก
อ๋อ
ฮะก็มา active บ่อยๆนะจ๊ะ
ส่วนผมเหรอขอให้แบบซีรีส์ที่เราเล่นไม่ว่าจะอะไรก็แล้วแต่ขอให้แบบดังๆเลยเปรี้ยงๆเลยขอให้แบบเราแบบดังๆเลยเป็นซีรีส์วายที่พระเอกหล่อที่สุดพระเอกหล่อที่สุดและน่ารักที่สุด
แล้วนายเอกด้วยครับหล่อหล่อน่ารักครับ นะฮะจะไปครับต่อไปคำถามสุดท้ายแล้วตามผม
นั่นเลย
ถ้าให้เลือกให้ของขวัญกันและกัน จะเลือกให้อะไร
อืมนี่เลยฮะนาฬิกา
อืม
เพราะว่าน้องนัทเนี่ยเป็นคนที่ชอบใส่นาฬิกาอยู่แล้วแล้วก็ใส่นาฬิกาเป็นประจำ
ใช่ครับ ใช่ฮะเวลา
จริงไหมขาดไม่ได้ฮะ accessory นี้
ใช่เวลาออกไปไหนก็จะใส่ตลอดซึ่งถ้าแบบวันไหนที่ไปทำงานเงี้ยแล้วผมลืมใส่อะผมจะรู้สึกเลยนะแบบมือเราเบากว่าปกติมันด้วยมันเป็นไปด้วยความเคยชินไงครับที่แบบ
อ่า
เราใส่ไปออกไปข้างนอกตลอด
ครับแล้วก็ตอนแรกอาจจะซื้ออันนี้ Issey Miyake Please Exclusive Edition ให้แต่คือนัทมีแล้ว
ครับ ใช่ฮะ
ก็ก็จะซื้อรุ่นอื่นให้ละกันของแบรนด์นี้เพราะว่า
ก็ให้ อ่า
มีความมินิมอลอยู่แล้ว
ครับ
แล้วก็แบบแตกต่างอย่างมีสไตล์อ่า
อ้าวพูดแล้วนะพี่อย่างนี้รอเลยนะครับรอเลยนะเรือนใหม่อ่ะ
พูดแล้วแต่ว่านัทก็ต้องมีให้พี่นะ
อ่าขอได้ได้อยู่แล้ว
อ่ะซื้ออะไร
ซื้ออะไรอ่ะ ไม่บอก เพราะอะไรรู้ปะ ถ้าบอกก็ไม่เซอร์ไพรส์ดิ
พี่โกงนี่
<laughs>
เมื่อกี้พูดต้องอย่าง
ก็อยากให้พี่รอลุ้นเอางี้ดีกว่าถ้างั้นเดี๋ยวให้รอลุ้นเลยว่าผมจะซื้อของขวัญอะไรให้
ได้เหรอพี่ออฟ
แต่วันนี้ผมจะไม่บอกเป็นเซอร์ไพรส์
ได้เหรอครับไม่ยอมบอก
ได้นะรับรองว่าของขวัญที่ผมจะให้พี่จะต้องไม่ธรรมดาแน่นอน
พูดแล้วนะ
พูดแล้ว
ปึ๊บหมดแล้วสิบคำถามเย้
เย้จบไปแล้วนะครับผมกับสี่คำถามของพวกเราก็วันนี้ผมก็ได้รู้จักพี่แม็กมากขึ้นพี่แม็กก็ได้รู้จักผมมากขึ้นหรือเปล่า
อ่า อยากรู้จักมากกว่านี้ไหม
ครับผมก็ได้รู้จักกันมากขึ้นแล้วฮะก็ฝากพี่แม็กกับผมด้วยนะครับผม
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ครับ
MAX NAT นะครับแต่ว่าพลาดไม่ได้เลยครับผมทุกคนต้องช่วยผมเป็นพยานนะครับเพราะว่าพี่แม็กเขาบอกแล้วว่าเขาจะซื้ออิเซมิยาเกะให้ผมเออ
อ๋อ โหแน่นอนทุกคนเป็นพยานได้เลยครับผมซื้อให้แน่นอนไม่ต้องห่วงฮะแต่ว่าที่สำคัญนะครับผมนี่ฮะ Issey Miyake Please Exclusive Edition อันนี้นะครับผมบอกเลยว่าสวยเรียบหรูเข้ากับทุกสไตล์จริงๆนะครับผมอยากจะฝากไว้
อ่า ครับ อืม ใช่ ฮะ อ่า
ถ้าไม่มีนี่ถือว่าพลาดนะครับผมนี่แม็กนัทยังมีเลย
ใช่ครับ
ซื้อกันมานะฮะ
ถ้าแม็กนัทมีทุกคนก็ต้องมีนะครับ
สวย ครับครับบ๊ายบายฮะ